โอเคครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่องม้าม่วงปั่นสล็อตนะเพื่อนๆวันนี้ม้าม่วงจะพาเพื่อนๆมาเล่นเกม Wild Bandito นะทุกคนก็ไปลุยเลยดีกว่านะ ก็วันนี้ม้าม่วงพกงบมาอยู่ที่ 5,000 นะทุกคน ก็ bet 100ไปเลยนะ Wild Bandito เรานะทุกคน ก็ สำหรับใครที่เคยเห็นม้าม่วงเล่นเกมนี้อยู่แล้วนะหรือว่าใครที่เล่นเกมนี้อยู่เป็นประจำนะก็น่าจะรู้นะว่าเกมนี้มันเป็นเกมยังไงนะ เป็นเกมแนวทำ combo นะทุกคน ทำ combo แบบนี้ โอ้โหนึกว่าจะเข้า free game นะ ทำ combo ไปเรื่อยๆนะทุกคน เก็บคูณทำ combo แล้วก็ลุ้นจ่ายแบบหนักๆเต็มแผงเต็มกระดานอย่างนี้นะทุกคน แค่นั้นเองเกมนี้ไม่มีอะไรยากนะเพื่อนๆ อุ้ยเจเต็มแผงอุ้ยเข้า free game ไวว่ะเพื่อนๆยังไงดี เปิดเดียวรู้เรื่องวะเนี่ยฮะ ก็วันนี้นะเพื่อนๆวันนี้มาม่วงเล่นอยู่ที่ megagame 65นะครับผมสำหรับใครนะที่สนใจจะตามกันไปเล่นนะหรือว่าอยากรู้ว่ามาม่วงเล่นอยู่ที่ไหนนะ ก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านใต้คลิปได้เลยนะเพื่อนๆทุกคน มาดู free game ไม้แรกของเราดีกว่านะจังหวะนี้คูณ4ได้มา300เองนะ ยังแบบว่าเบาๆอยู่ เก็บคูณก่อนได้ไหมอ่ะว่าวโหดไป มันเข้าไวอะเนาะก็ต้องทำใจอุ้ยจังหวะนี้เต็มแผงโอ้โห 1,500 เองเหรอ ก็ยังว่านะทุกคนมันยังคูณน้อยอยู่นะเราจะไปหวังอะไรกับมันมากไม่ได้นะทุกคน เหลืออีก4หมุนอะคูณ6แล้วนะตอนนี้อุ้ยสวย ไปเพื่อน ไปเพื่อน ไหลไป โอ้โห10ช่อง2ไม่มีนะ อยากเห็นไหลโหดๆนะ free game ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนก็คูณมันจะค้างนะมันเพิ่มแล้วมันจะค้างอยู่เรื่อยๆนะแล้วก็ ช่องกลางจะเป็นกรอบทองลุ้นเปลี่ยนเป็น Y นะทุกคนก็ไม้แรก ไม่เท่าไหร่นะ ทรงนี้ต้องเพิ่ม bet นะทุกคน ไม้แรก bet 100ไม่ตอบโจทย์เข้าไวด้วย เพิ่ม bet ใส่ต่อนี่แหละคือทางของเรานะทุกคน ถ้ามันเข้า free game แล้วเราต้องใส่ไปต่อนะเพิ่ม bet อัดเข้าไปต่อ สำหรับมะม่วงจะชอบเล่นแบบนี้นะไม่ว่ามันจะเข้า free game หรือว่าแตกแบบเบิ่มๆแตกนอกเงี้ยต้องเพิ่ม bet เหมือนมันมาเพิ่มทุนให้เราไปเพิ่ม bet นะทุกคน เพราะว่าบางทีถ้าเราฝืน bet เดิมต่อไปทั้งๆที่มันแตกไปแล้วเนี่ยมันอาจจะดูดคืนได้นะเพื่อนๆ อันนี้คือหลักการการเล่นสล็อตของม้าม่วงนะ bet 200จะเข้าไหม free game เข้าวันนี้หรือพรุ่งนี้นี่ สวย ไหลก่อนก็ได้งั้นอะ โอเค ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะที่เพิ่งเข้ามารับชมม้าม่วงเป็นครั้งแรกนะทุกคนก็วิ่งเข้า free game สวย free game bet 200มาแล้วเพื่อนๆก็ใครที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกหรือว่าเคยเข้ามาดูแล้วแต่ยังไม่ได้กดติดตามนะทุกคนก็ม้าม่วงฝาก เพื่อนๆทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับม้าม่วงนะทุกคนก็ ฝากไว้กันหน่อยนะเพื่อนๆแล้วก็ถ้าอยากให้เล่นเกมไหนให้ดูเนี่ยก็ คอมเมนต์พิมพ์คอมเมนต์มาขอกันได้เลยนะทุกคนที่ด้านล่างใต้คลิปนะ เฮ้ย มันเบาจังอะทำไมอะ bet 200มันจะเบาเกินไปเปล่า ไหลหน่อย อีก4หมุนนะทุกคน bet 200ก็ไม่เอาเหรออุ๊ยมาแล้ว มาแล้ว โอ้โห คูณ8นะตอนนี้อีก3หมุน ยังไง คิวไหลต่อไป มีอะไรอีกไหมอะโอ้โห มันไม่ไหลไม่สุดนะทุกคนคอมโบมันไม่โหดเลยวะ อันนี้เป็น200นะเพื่อน ไปให้มันสุดหน่อย นั่นแหละมาแล้ว มาแล้วครับจังหวะนี้คิวอีกเต็มแผง คิวแตกเป็นหมื่นนะทุกคนมันทุกแถวเลย 25,000 ช็อตนี้นะคอมโบทีนี้ โหดมากโอเคได้เลิกนะทุกคนเหลือหมุนสุดท้ายคอมโบนี้รู้เรื่องเลยนะ โอเคหมุนสุดท้ายว้าวนะทุกคน ได้เท่าไหร่ 29,000 โอ้โห what the fuck bet 200ได้ 29,000 โคตรจะสุดนะทุกคน โอเคได้เลิกนะทุกคนก็สำหรับใครนะที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะทุกคนแล้วก็ถ้าใครอยากจะเข้ากลุ่ม Golden Time หรืออยากจะตามมาเล่นที่เมกาเกม65ที่เดียวกับม้าม่วงนะ ก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านใต้คลิปได้เลยนะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ม้าม่วงก็คงพอแค่นี้นะทุกคนก็ เจอกันครับผมบ๊ายบาย